ส่ใจเอาใจใส่
สวัสดีครับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์วันนี้ก็มาเยี่ยมลูกไร่นะครับที่หนองทองนะครับที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร นะครับก็อันนี้เป็น เอ่อเขาชื่ออะไรและปลูกที่ไหนเดี๋ยวมาฟังในการปลูกนะครับว่าต้นทำไมสวยขนาดนี้แล้วมาปลูกในป่าหญ้าเนเปีย นะครับแล้วก็เนี่ยฮะปลูกไปกี่ต้นขนาดนี้ อ่ามาพบกับเจ้าของเขาเลยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ก็อันนี้ เราเอามาปลูก เอาต้นกล้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
เอาต้นกล้ามาวันที่ยี่สิบห้า
เดือนอะไร
เดือนกุมภาครับ
เดือนกุมภาแล้วเอามาสต็อกไว้
ครับผม รอผล
ประมาณ ตอนหน้าฝนเรามาปลูกเมื่อตอนสักเท่าไหร่
วันที่สิบเอ็ดถึงปลูกสามวันวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามพฤษภาครับ
สิบ พฤษภาเดือนนี้พฤษภามิถุนากรกฎาก็ได้ประมาณ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าโอ้โหมาดู ครับเอาเดี๋ยวบอกวิธีในการปลูกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอามาดูกัน เวลาปลูกเนี่ยมันมันที่เอามาปลูกต้นขนาดไหนขนาดนี้ได้ปะ
ครับก็ที่ตั้งแต่ที่ว่ามันแตกยอดขึ้นมานี่ฮะตอนแรกต้นมันจะประมาณนี้
อ๋อประมาณนี้
ของเดิมมัน
ครับอ๋อ
อันนี้คือแตกยอดใหม่ขึ้นมา
แต่แต่จริงๆที่เอามามันแค่นี้แค่ฟุตกว่าๆเนี่ยนะ
ครับผม มันจะเป็นชั้นๆของมันอยู่
แล้วแล้วแล้วเราทิ้งไว้ก็ขนาดนี้พอเอามาปลูกแล้วมันแตกขึ้นมาอีกนี่
ครับ ครับ
ตอนปลูกทำยังไง
ก็ขุดหลุมอย่างที่บริษัทบอกหนึ่งฟุตคูณหนึ่งฟุต
อ่า หนึ่งฟุต
ทุกอย่างประมาณหนึ่งฟุตโดยประมาณนะครับ
เออ อ่าแล้วทีนี้เอาอะไรลองก้นหลุมไหม
แล้วก็ เอาปุ๋ยทองล้นเท
อ่า
รองพื้นก่อนแล้วก็คลุกเคล้าดินนิดหน่อย
เออ อ่าประมาณเท่าไหร่
ก็หนึ่งช้อนต่อหนึ่งหลุมครับ
เออหนึ่งช้อนต่อหนึ่งหลุมแล้วทีนี้ เอาให้เห็นถอยไกลๆถอยไกลๆให้เห็นสองคนเลยเออแล้วทีนี้เออแล้วอันนี้ต้องฉีดตลอดไหม
ผมก็พยายามมาฉีดอาทิตย์ละครั้งแต่ช่วงแรกอ่ะไม่ได้ฉีด
อ๋อ อ่ะ
เพราะว่าช่วงแรกมันต้องคุมผงคุมอะไรก่อน
อ๋อ
กว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรกว่าจะดึงน้ำใส่ได้
และตอนหลังนี่เราฉีดครั้งละ โดยโดยที่เอาอะไรนะไอไอสามศูนย์หนึ่ง
ครับ
กับเอฟพัทไอนายาเอโต
ครับผม
อืมแล้วก็เอาน้ำใส่ยังไง
ก็สิบถังเป้โยกสิบห้าลิตร
อ่าแล้วแล้วเวลารดน้ำเราทำยังไงไม่ยังไม่เห็นมีสายอะไรเลย
อ๋อ นี่ผมสูบลาดอย่างเดียวครับ ใช้สูบลาดก็ใช้ได้ประมาณเหลือ
เหรอ
มันจะประมาณสิบห้าวันอยู่ได้
ราดหมายความว่า
ผมจะเดินสายเดินไปด้านบนสุดไร่เลย แล้วก็สูบให้มันไหลลงมาลาดลงมาเลยครับ
เหรอ
ครับผม
ทั้งทั้งหมดเลย
ครับ มันจะได้ทั้งหญ้าเนเปียด้วย ได้ได้น้ำทั้ง้ทั้งนี้ด้วย
โอ เราลาดลาดทั้งพื้น
ครับ
โอ้แล้วได้สิบห้าวันเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหสุดยอด
เพราะว่าผมไม่ปล่อยออก มันจะขังอยู่ประมาณวันหนึ่งที่ไร่เนี้ยดินมันดินมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือ
โอ้
มันจะไม่ขังน้ำนาน อย่างมากก็เกินแค่สองวัน
เหรอ มันเป็นดิน
ดินมันปูครับ
ดิน ดินมันปูเนาะ
ครับ
โอ้แต่ได้สิบห้าวันนี้สุดยอดนะ
ครับ
บางบางคนเขาได้แค่อาทิตย์เดียวนะโอ้
อันนี้ที่ปล่อยมันแห้งคือผมต้องการเอารถลงมาตัดหญ้าเนเปียไปให้แค่แกะเฉย
ครับ ที่เอามานี่ประมาณกี่ร้อยต้นนะ
ๆสามร้อยครับ
สามร้อยนะครับก็ เอ่อปลูกไปในในเนื้อที่เท่าไหร่เนาะ
สามไร่สิบห้าตารางวา
สามไร่ เออแล้วก็ตามตามนี้เป๊ะเลยนะสี่คูณสี่แล้วทีนี้เราจะเอาต้นอะไรมาแซม
ครับผม ตอนนี้ผมใช้ไม่ได้แซมอะไรผมต้องการใช้หญ้าเนเปียอยู่ผมไม่ได้เอาออก
แล้วต่อไปต่อไปต่อไปจะทำไง
ก็ยังใช้นี่เพราะผมยังเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่
อ๋อ
ก็จนกว่าต้นต้นพวกนี้จะโต
มันก็คุมมันไปเรื่อยๆ
ครับผม
แล้วก็เอาใช้อย่างนี้เรื่อยๆ
ครับเพราะผมก็มาตัดของผมทุกวันอย่างเงี้ยตัดไปให้แพะแกะทุกวัน
โอ้ ไปให้แพะแกะเพราะเราเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่
มันปลูกมันปลูกอย่างอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่าปลูกหญ้านี้ต้องผมต้องการสต็อกอาหาร
และ และ อ๋อและอันนี้ก็กลายเป็นในอะไรนะเป็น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 ไอ้
เป็นร่มเงาให้ต้นโกโก้ด้วย
ร่มเงาให้กับต้นโกโก้แต่อันนี้
เดินไปดูทางสูงๆนั่นก็ได้มันจะคุมให้เป็นร่มพอดีเลย
อืมเนี่ย
อันนี้ผมเพิ่ง
สุดยอดเลยเนาะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวดูต้นอื่นเนาะเดี๋ยวมาหาว่า
ก็ดีเหมือนกันทุกต้น
ดีเหมือนกันทุกต้นเลยเหรออ่าเดี๋ยวดู
แต่บางต้นมันอาจจะยังไม่สูงมาก
อ๋อครับธรรมดาเนาะโอ้โหนี่ทะลุถุงเลยเนาะนี่สูงมากนะครับ ถ้าอย่างนี้นะถ้าเราดูแลอย่างนี้ดีๆนะน้ำอย่าให้ขาดเนาะถ้าน้ำ
น้ำช่วงนี้ที่มันไม่ขาดแล้วครับถ้าน้ำคลองเขาปล่อยมาตลอด
อันนี้น้ำเขาเอามาจากไหน
มาจากคลอง แม่น้ำชีครับโอ้แม่น้ำ
แม่น้ำไม่แม่น้ำปิง
แม่น้ำปิงครับ
โอ้
ช่วงนี้เขาปล่อยตลอดครับ
อ๋อน้ำยังพอมีแล้วเนาะ นี่อันนี้อันนี้อันนี้อยู่ใกล้ใกล้กับไอ้ต้นยูคาแต่มันห่างเนาะ เดี๋ยวไปดู
สี่เมตรเหมือนกันครับเพราะผมทิ้งช่วงห่างไว้รถวนอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เป็นทางเดินของรถยนต์ด้วย
วนเลยครับ
อ๋อวนรอบที่เลยใช่ไหมเพราะเราต้องตัดไอ้หญ้าเนเปียใช่ไหม
ครับผม ครับผม
โอ้นี่สวยทุกต้นเลยเนี่ย ไหนดูอีตรงนี้อีตรงนี้เราตัดหญ้าเนเปียไปแล้วใช่ไหม
เพิ่งตัดมันไม่ถึงอาทิตย์เลยตัด
แล้วอันนี้อันนี้มันแห้งหน่อย
อ๋อตอนแรกมันผมผมไม่ได้รดน้ำที่ว่าปลูกไงเพราะว่าดินมันแตก
มันเป็นไง อ๋อ อ๋อ
ผมรดน้ำไม่ทันนะ
อ๋อเลยกลายเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าการปลูกไอ้โกโก้ถ้ารดน้ำไม่ถึงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราต้องน้ำน้ำนี่ขาดไม่ได้โอ้แต่ต้นสวยทุกต้นเลยเนาะ
แต่ตอนนี้มันอยู่ตัวแล้วมันก็ไม่เป็นไรละมันก็เลย
ครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วหน้าแล้งมันมีน้ำตลอดไหม
มีตลอด
เออเอาครับทีนี้
ถ้า ถ้าไม่มีก็ต้องเจาะบ่อบาดาล
ครับก็ฝากไว้กับเกษตรกรนะฮะดูนะฮะนี่เขาเอาหญ้าเนเปียอีอันนี้ที่อันนี้เราตัดไปใช่ไหม
ตัดไปยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับมันเพิ่งแตกได้แค่นี้ตัดไปไล่เรื่อยๆครับผม
อ๋อเดี๋ยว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 มันก็ขึ้นมาเหมือนอันนี้ใช่ไหม เราเปลี่ยนไปตัดอันนี้ไปนั่นไป
เพราะว่าผมตัดด้านหลังออกมาด้านนอก
อ๋อ
ไล่ตัดข้างหลังออกมา
อ๋อแล้วต่อไปพออันนี้เราตัดหมดนี่แล้วเดี๋ยวเราไปไล่ทางนู้นมาเอาไปให้แพะให้แกะ
ตอนนี้ผมเริ่มไปไล่ข้างหลังมาอีกแล้ว
เออครับ
ก็ไล่วนกันอยู่อย่างเงี้ย
โอเค แน่สวยมาก แล้วที่เรามีเท่าไหร่
สามไร่สิบห้างานครับ
ตรงนี้นะ
ครับผม
แล้วที่บ้านอ่ะ
ที่บ้านมีสิบห้าไร่
อ๋อแต่ยังไม่ปลูกเนาะ
ยังครับยังทำนายังทำข้าวอยู่
มาปลูกนี่ก่อน อ๋อทำข้าวครับเดี๋ยวต่อไปก็ค่อยๆทยอยปลูกไปนะ
ครับ
อ่าครับก็ขอฝากไว้กับเกษตรกรนะฮะคือเนี่ยครับก็ในการปลูกโกโก้ของบริษัท เค ยู เอ็น เอ่อต้นละห้าสิบบาทแล้วก็ ไร่หนึ่งก็ถ้าลงแจ้งอย่างเงี้ยก็คือที่ร้อยต้นก็ในราคาห้า ห้าพันบาท เออก็เรื่องเกี่ยวกับต้นโกโก้เนี่ยก็ห้าพันก็คือห้าพันไม่เกี่ยวกับ ปุ๋ยฮอร์โมนถ้าจะซื้อปุ๋ยฮอร์โมนใส่ก็อีกต่างหากนะครับเนี่ยอันนี้แตกของกิ่งเลย นะครับเนี่ย ก็ดีทุกต้นนะครับอันนี้อ้าวบอกชื่อก่อนบอกชื่อก่อน
ชื่อจำเนียนต่ายหมื่นไวยครับ
ครับอ้าวถ้าใครอยากจะปลูกด้วยบอกว่าเราอยู่ที่ไหน
ติดต่อสั่งซื้อได้จากผมบ้านเนินกอยหมู่สองนะครับ
อืม แล้วเบอร์อะไร
สั่งซื้อต้นพันธุ์ได้ ศูนย์แปดสี่ เจ็ดหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่งห้า ครับ
อืมถ้าใครอยากจะปลูกแล้วมาดูได้เนาะ
ครับผม
อ่าแต่อยู่อยู่อยู่ที่โน่นแต่มาปลูกนี่หมู่อะไร
เปิด อันนี้หมู่สองอันนี้ หมู่แปดครับ
หมู่แปดแต่บ้านจริงๆเราอยู่หมู่สอง
ครับผม
ที่เนินกอย
ครับผม
อ่าก็อยู่ในอำเภอไทรงามเหมือนกัน
ครับ
อ่าครับก็บอกเบอร์อีกครั้งครับ
ศูนย์แปดสี่ เจ็ดหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่งห้า ครับ
อ่าครับถ้าใครจะมาปลูกโกโก้ร่วมกับอ่าจำเนียนนะฮะ ก็แล้วเขาไม่ใช่ว่าปลูกคนเดียวเนาะมีน้าปลูกด้วยเนาะ
ครับผม
อ่าน้าปลูกไปเท่าไหร่นะ
สามร้อยเหมือนกันสาม
สามร้อยแล้ววันนี้เอาไว้อีกห้าสิบห้าต้นนะครับก็เอามาเสริมไอ้พวกที่มันตายไปบ้าง นะครับก็ ครับก็เกษตรกรคนไหนที่อยากจะปลูกโกโก้แล้วผม อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ส่งเสริมทั่วประเทศ ติดต่อกับผมก็เบอร์ศูนย์หกสี่ สามห้าเจ็ด ห้าเก้าหกแปดนะครับก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าห้า หกสองหก หก สี่สามเก้าเนี่ยฮะเนี่ยค่าจ้าขึ้นอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าโกโก้นั้นเขาชอบเอ่อเป็นไม้ป่านะเขาแอบนะครับ แล้วก็โรคของโกโก้ เอ่อ ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นมีนะครับก็ คืออย่างเดียวก็คือแสงแดดนะครับคือแสงแดดนะครับก็เนี่ยถ้าเราปลูกใหม่ๆก็เอาถุง หรือสแลนนะครับพวกลี่พวกอะไรเนี่ยมาคุมไว้นะครับกันแสงแดด